แม่จุ๋ย พ่อพุฒ พาลูกชาย ท้าลมร้อน เยี่ยมคุณตาคุณยาย จุ่มทะเลครั้งแรก ทำหลุดโฟกัสที่หน้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงที่หลังจากที่ จุ๋ย วรัทยา และพุฒ พุทธิชัย นับถอยหลังรอที่จะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกอย่างใจจดจ่อ ซึ่งในวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 65 ที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งว่าได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้ว ได้เจอหน้า น้องพีเจ ลูกชายคนแรก ซึ่งตอนนี้อายุ 4 เดือนกว่าแล้วล่าสุดแม่จุ๋ยได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาที่ได้พาลูกชาย น้องพีเจ เที่ยวท้าลมร้อนพร้อมจุ่มน้ำทะเล ครั้งแรก ลงบนอินสตาแกรม @arathai พร้อมข้อความระบุว่า พี่เจในวัย 4 เดือนไปเยี่ยมคุณตาคุณยายแล้วไป จุ่มทะเลครั้งแรกครับผม อย่างที่เห็น ยิ้มหัวเราะจนพลังหมดจังหวัดจันทบุรีด้วยเติมนมแม่ริมเลครับระบบแอปปิดท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ แค่ใส่ชุดที่ไม่ใช่ชุดเบบีตุ้มบุยอก็เป็นหนุ่มเยยยูกกแม่ ครับผมอยากชิมซีฟู้ดบดหลงพี่เจมากตอนนี้ดูทุกวัน ต้าวอหมูของต้า สดชื่นอารมณ์ดีจัง แค่4 เดือนเหมือน 9 เดือน ลูก เป็นต้าวอก้อนกลมๆน่าเอ็นดูกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเป็นต้น